อ่า อันนี้เป็นรุ่นที่ช่วงก่อนหน้านี้เราเจอบ่อยอยู่นะครับ เป็นมิตซูบิชิครับ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็น กึ่งกึ่งตั๊กแตนกึ่งกึ่ง สองเพลานะครับ เป็นรุ่นที่ออกแบบมาให้ผู้หญิงใช้โดยเฉพาะเลยนะครับ ไม่งั้น ตัวรถจะไม่เป็นสีชมพูแหววอย่างนี้แล้วนะครับ อ่า สีสันสวยจริงครับคันนี้ นะครับ ออกแบบมาให้ผู้หญิงใช้เฉพาะเลยนะครับ ก็ ใช้งานง่ายครับ ติดง่ายมากนะครับ เครื่องยนต์ เรากดสวิตช์เปิดนะครับ แล้วเราก็ดึงสตาร์ท นะครับ โช้คทีหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ โช้คทีหนึ่งแล้วเราก็ดึงสตาร์ทได้เลยนะครับ แล้วเราก็คืนโช้คนะครับ เครื่องจะนิ่มๆอย่างเงี้ยนะครับ รุ่นนี้ ก็มี เดินหน้า อันนี้พรวนนะครับ โดยที่ไม่ต้องวิ่งนะครับ หรือว่าพรวนเดินหน้าได้นะครับ อันนี้เป็นพรวนปกตินะครับ พรวนอะไรด้วยรถวิ่งไปด้วยนะครับ เกียร์ว่างครับ สีดำ สีดำนี่เกียร์เดินเดินหน้าโดยที่ เอ่อใบพรวนไม่วิ่งนะครับ สีขาวคือเกียร์ว่างครับ แล้วก็สีแดงก็คือเกียร์ถอยหลังครับ ถอยหลังได้นะครับ รุ่นใหม่ รุ่นก่อนผมเคยเจออยู่รุ่นหนึ่งถอยหลังไม่ได้นะครับ รุ่นนี้ถอยหลังได้ แล้วก็ ตัวบนสุดนี้เป็น ใช้มือเข็นเอาโดยที่ไม่ต้องผ่านระบบเกียร์ใดๆนะครับ ก็ น่าใช้ครับ โดยเฉพาะออกแบบมาให้ผู้หญิงเฉพาะเลยนะครับ อ่าเหมาะกับซื้อให้คนมีอายุใช้งานนะครับ แต่ว่าเป็นผู้หญิงจะดีมากเลยนะครับ เครื่องมันจะนิ่มอย่างนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ครับสมาชิกท่านใดสนใจแจ้งได้นะครับ สินค้าดีจริงครับ ขอบคุณครับ